แต้วบ่เคยฝันจักเทื่อ แล้วก็บ่เคยไปศาลแม่ฮันนี่จักเทื่อ
จ้ะ
ตั้งแต่เกิดมาน้องแต้วยังไม่เคยไปศาลแม่ฮันนี่เลย ตั้งแต่ได้ยินข่าว แต่เคยได้ยินข่าวของแม่ลาวอยู่ แต่บ่ทันได้ไป บ่ทันได้เคยไปกราบไหว้แม่ลาวจักเทื่อ
จ้ะ
อาจจะเป็นครั้งนี้ก็ได้ แม่ลาวมาให้โชค อาจจะเดินทางไปก็ได้ ก็ขอให้ตัวเลขที่คุณแม่ลาวบอกเนี่ย ขอให้แตกสามตัวตรง หรือว่าสุกใส่ให้น้องแต้วนี่
ครับ FC ทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับครับผู้ชม เข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาค เพจอีสานนิว เพจขุมทรัพย์พญานาคครับ วันนี้เราโทรหาน้องแต้วนะครับ ก่อนหวยออกนะครับ ขออนุญาตสนทนากับน้องแต้วก่อนหวยออกนะครับ ได้ตัวไหนวงกลมให้ตัวไหนก่อนหวยออกหลังที่จะปล่อยไปแล้วนะครับ นะครับ โทรดูว่างอยู่หรือเปล่าเนาะนะครับ โค้งสุดท้ายวงกลมเน้นๆ เลยนะ FC จะได้ไม่พลาด ทราบข่าวว่าวันนี้หวยออกฝันดีด้วย ฝันดีบ่เมื่อคืนนี้
ฝันว่าไปศาลแม่ฮันนี่ ไม่เคยฝันสักที บ่เคยฝันสักเทื่อกับฝันแหม
ฝันว่าจังไหนนะ พอดีไปถ่ายทำแม่ฮันนี่ด้วย เมื่อวานไปดูหนังด้วย ไป
บ่
จะไปแถลง ไปเปิด ไปร่วมงาน
หนูไม่เคยฝันเด้ หนูไม่เคยฝันถึงขั้นสักที มีฝันเมื่อคืนนี่แหละ พูดมาแล้วขนลุก
โอ้โห แสดงว่า
บ่เคยฝัน
<coughs> ที่ไม่ได้โทรเพราะว่าไปร่วม ไปแถลงข่าวเรื่องเปิดหนังฉายเป็นครั้งแรกที่บิ๊กซีศรีสะเกษนะครับ เมื่อวานเนี่ย ก็ไปดูหนังแม่ฮันนี่ศรีอีสานด้วย ก็เลยไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่ โทรมาน้องแต้วก็ฝันถึงศาลแม่ฮันนี่ด้วย โอ้ แสดงว่าเลขยังไงเนาะงวดนี้เนาะ อ่ะ
ต้องไม่พูดถึงท่านแล้วขนลุกนี่ FC ขนจะลุกเลย
นี่ทิศพันธ์ขนลุกเหมือนกันตอนนี้ พูดถึงแม่ฮันนี่ทำไมฝันแม่นแท้ ฝันว่ายังไงเนาะ
หนูแบบ หนูฝันว่าหนูไปกราบท่านเนาะ ฝันว่าได้ไปไหว้เพิ่น
จ้ะ
ฝันไปไหว้แม่ฮันนี่ มันไปกับแม่นางไปนำกัน
จ้ะ
มันไปแล้วๆ บัดทีนี้มีผู้หญิงผู้หนึ่งผู้งามงาม เพิ่นมาบอกว่า เพิ่นมายิ้มใส่ เพิ่นมายิ้มใส่แล้วเพิ่นมาบอกว่าเห็นตัวเลขบ่ เพิ่นว่า ก็เลยว่า เอ้า บ่จ้า บ่เห็นตัวใดน้อ ว่าซั่นดอก
จ้ะ
เพิ่นก็เลยเห็นเอาตัวเลขมาให้ เพิ่นให้ตัวเลขก็คือ 953 เนาะค่ะ แล้วก็สองตัวเพิ่นให้ 71 กับ 72
953 71 กับ 72
953 จ้ะ 71 และ 72
น้องแต้วมีเขียนไว้ไหม ได้เขียนไว้บ้างไหม
เขียน ก็เขียนไว้อยู่ เดี๋ยว FC จะว่า อุ้ย ตัวเลขน้องแต้วทำไมหลายตัวจังเนาะค่ะ
เอาตัวที่เหมือนเมื่อกี้นี่ ฝันเมื่อคืนนี่สดๆ ใช่ไหม
เดี๋ยวเด้อ
อาจารย์เอาตัวที่ฝันเมื่อกี้นี่ 953
ฝันเห็นศาลแม่ฮันนี่เมื่อคืนไม่เคยฝันสักทีหนูก็ภาวนาได้พี่หนูภาวนาว่า ถ้าตัวเลขแม่ศาลแม่ฮันนี่เขาเนาะ ขอให้เป็นสามตัวตรงสองตัวตรงเนาะจะสั่นไข่น้องแต้วถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆเนาะน้องแต้วสิเอาหมอลำไปถวายเพิ่น
จ้ะ
คุณเรียกความคิด
จ้ะเอาหมอลำไปแสดงไปเล่นถวายเพิ่นเลยเนาะ
แม่นจ้ะแล้วก็สิซื้อสุดสวยๆไปให้เพิ่น
ครับเมื่อวานเนี่ยไปดูหนังฉายรอบแรก กับอาจารย์บัญชานะทุ่มเทหนังเรื่องนี้ไปดูแล้วน้ำตาไหลเหมือนกันเด้อ นะครับท่านใดที่ยังไม่ติดตามชมไปชมหนังภาพยนตร์เรื่องตำนานแม่นี่สีสารได้ครับ
จ้ะ
โอ้นี่เด้อนะครับ
ฝันเมื่อคืน
ไอ้เนอันนี้บ่
แม่นจ้ะ
9953
ค่ะ
กับ7172เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
953 7172อันนี้วงกลมให้หน่อยนะเด็ดมากสุดนี่คือฝันล่าสุด
ฝันล่าสุดเลยค่ะ
ยังไม่บอกยังไม่ออกคลิปเลยใช่ไหมนี่
มายังค่ะคลิปแรกเลย
ยัง ครั้งแรกที่ได้ออกคลิปเลยอ่ะ ลองแต่วงกลมให้เลยนี่ไอ้นี่เลยเลขวงกลมน่าจะมานะดูแล้วพอฟันถึงศาลแม่นี่เนี่ย ไม่เคยฝันเนาะ
จ้ะ จ้ะ
จ้ะโอเค
ฝันสดๆฝันสดๆร้อนๆเลย
จ้ะฝันสดๆร้อนๆเลยมั้ง
ฝันเมื่อคืนเนี่ยเพราะว่าบ่เคยฝันเห็นแม่ฮันนี่จ้าเทียฝันเพิ่งฝันเมื่อคืนนี่
จ้ะ
ครั้งแรกนี่
เอาให้ดูเลข
แต่ไม่ยังไม่เคยไปศาลท่านสักทีได้ปีบ่เคยไปศาลแม่ฮันนี่จ้าเทีย
ว่าเคยไปจักเธอเลย
ว่าได้เคยไปหรือว่าเพิ่นอยากให้ไปก็บ่ฮู้
เพิ่นสื่ออยากให้ไปมั้งนะครับตอนนี้ ท่านกำลัง มาแรงด้วยการ ภาพยนตร์กำลังออกตอนนี้กำลังออกโรงออกฉายตามโรงด้วย จ้ะ ในเลขที่ปล่อยไปแล้วมีอะไรบ้างให้ FC ดูเผื่อเป็นแนวทางเนาะ แต่เลขอาจจะหลายตัวนิดนึงเนาะจะว่ากัน FC เนาะเพราะว่า
เลขที่เป็นแนวทางเจ้าก็ปล่อยไปแล้วเนาะค่ะ
จ้ะที่ปล่อยไปแล้ว
จ้ะ เลขที่เป็นแนวทางเจ้าก็ปล่อยไปแล้วนี่ บางท่านก็สิว่าหลายตัวเนาะค่ะก็ให้จ้าให้ไปย้อนเบิ่งเนาะค่ะแคปได้ก็แคปก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวจะว่าหลายตัวเนาะ
ใครชอบตัวไหนก็จัด
เดี๋ยวก็ยังไปย้อนเบิ่งที่หลังเนาะค่ะ
จากใครชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะเนาะ ไอ้ที่วงกลมก็คือนี่บนวงกลมชุดก่อนก็คือ 142
ค่ะชอบตัวไหนก็จะ ค่ะเดี๋ยวเอาวงกลมให้เลยเนาะเดี๋ยว FC จะว่าหลายตัวเอาถ้าสำหรับคนงบน้อยเนาะงบน้อยก็ไปซื้อ ตามงบ
แม่ฮันนี่ คือแม่ฮันนี่ไปเข้าฝันเลยหรือว่าฝันว่าได้ไปบ่
ฝันว่าได้ไปฝันว่าหนูได้ไปศาลแม่ฮันนี่ฝันเมื่อคืนดิ
ขับฝันเมื่อคืนเลย ยังไม่ได้ออกคลิปเลย
ฝันเมื่อคืนนี่เมื่อคืนเป็นคืนวันพระพร้อมแต่ก็เอะใจอยู่ว่าเอ เอ้า บ่เคยฝันจักเที่ย จะมาฝันแบบนี้ ยังว่าบ่เคยฝันเห็นแม่ฮันนี่จักเที่ย
จ้ะ อ่ะ แคป แคป ทุกคนแคป บ่เคยฝัน บ่เคยไปศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน แต่ก็ฝันเห็นว่าได้ไปศาล และคนแก่ก็ถามเรื่องเลขบ่ ฝัน อ่ะ โอเคครับ ได้แล้ว โอเค FC แคปแล้ว แล้วไปเห็นคนแก่ใช่ไหม คนแก่หรือคน
ยังไม่แก่ค่ะ ยังไม่แก่
แต่เป็นหน้าตาสวย
สวย สวยมาก สวย บ่เคยเห็นเพิ่นพร้อม แบบอันนี้บ่แม่นว่าแต้วแบบอันนี้เนาะ เพราะว่าแต้วบ่เคยฝันจักเที่ย แล้วก็บ่เคยไปศาลแม่ฮันนี่จักเที่ย
จ้ะ
ตั้งแต่เกิดมาน้องแต้วยังไม่เคยไปศาลแม่ฮันนี่เลย ตั้งแต่ได้ยินข่าว แต่เคยได้ยินข่าวของแม่ลาวอยู่ แต่บ่ทันได้ไป บ่ทันได้เคยไปกราบไหว้แม่ลาวจักเที่ย
จ้ะ
อาจจะเป็นครั้งนี้ก็ได้ แม่ลาวมาให้โชค อาจจะเดินทางไปก็ได้ ก็ขอให้ตัวเลขที่คุณแม่ลาวบอกเนี่ย ขอให้แตกสามตัวตรง หรือว่าสุกใส่ให้น้องแต้วนี่ถืกรางวัลใหญ่ๆ น้องแต้วนี่สินำชุดงามๆ ไปให้แม่ฮันนี่ของเฮา แล้วก็สินำสายบุญเนาะค่ะ สิเชิญชวนสายบุญนี่ให้เพิ่นไปร่วมพิธีเนาะค่ะ อาจจะเป็นซื้อของไปไหว้แม่เฮาก็ได้ แม่ฮันนี่ของเฮาอาจจะเป็น บ่แน่เด้ ถ้าน้องแต้วถืกรางวัลใหญ่ๆ นี่ น้องแต้วสินำอิหยังก่อเขาเอิ้นหมอลำบ่แม่ฮันนี่เฮาเพิ่นมักหมอลำเนาะ
หมอลำ เพิ่นมักหมอลำ เพิ่นเป็นนักร้องหมอลำลูกทุ่งชื่อดังนะครับ
จ้ะ ก็จะเดินทางไป
เอาเลขที่มาบอกเมื่อคืนนี้เป็น น่าจะแม่ฮันนี่เนาะ หน้าตาสวยเนาะ
บ่ฮู้ โอ้ย คันเว้าแน่ เห็นบ่ คันเว้าปึ๊บนี่ขนคิงสิลุกปั๊บเลยอีหลีนะคะ FC นี่ เห็นบ่ คันเว้าปึ๊บนี่ขนคิงสิลุกปั๊บเลย คันเว้าถึงเพิ่น
บอกถึงแม่นี่
สวย เป็นผู้หญิงที่สวยมาก สวย สวยมากเลยล่ะ สวย คนจะเป็นรูปร่างเพิ่นจะหุ่นไม่สูงนะ ไม่เท่าไหร่ แบบจะผอมๆ บ่เชิงว่าผอม แต่หุ่นดีไหม
หุ่นดี แล้วเพิ่นบอกเลขจังไหนนะ เพิ่นบอกจังไหนนะ บอกเลขว่าได้เลขหรือยัง เพิ่นถามอย่างงี้บ่
เพิ่นมาบอกว่า แต้วก็ไปไหว้เพิ่น เพิ่นก็เลยบอกว่า เห็นตัวเลขบ่ เพิ่นว่าซี้เนาะ แต้วก็เลยว่าบ่จ้า บ่เห็น เพิ่นก็เลยเอามาให้ มาเขียนให้ เอามาให้เลยล่ะ เป็น 953 แล้วก็สองตัวจะเป็น 17 และ 17 กับ 71 กับ 72 เพิ่นมาเขียนให้
เพิ่นเขียนให้เลย
เพิ่นมาเอาให้ แม่น
เพิ่นเขียนเอามาให้เลย อ๋อ
แม่นค่ะ แต่ก็ฝาก FC เนาะค่ะ ถืกผิดก็อย่าว่าแต้ว เพราะว่าแต้วฝันแบบนี้อีหลีเนาะค่ะ
จ้า ขอโชว์ตัวเลขอีกครั้งหนึ่ง เผื่อ FC ยังจำไม่ได้เมื่อกี้นี้เลข ก็คือไม่แน่อาจจะมาเป็นตัวนี้ก็ได้ เพราะว่าไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อนอ่ะ FC เดี๋ยว
จ้ะ ครั้งแรกค่ะ
เดี๋ยวจะขยายหน้าจอให้ดูแบบชัดๆ นะครับ 953 กับ 71 72 อันนี้คือมีแค่นี้เนาะ
มีแค่นี้ค่ะ
ลอตเตอรี่เสี่ยงไว้สักใบเด้อสำหรับ เดี๋ยวจะได้ไปกราบแม่นี่ด้วยกันกับน้องแต้วนะครับ ถ้าเลขเข้าเนาะ
ค่ะ ถ้าเลขเข้าแต้วกับภาวนาเนาะค่ะ กับตัวเลขแต้วเข้าหรือว่าตัวเลขแม่ฮันนี่เอามาให้เข้าฝันเนาะค่ะ คันแตกสามตัวตรงอีหลีเนาะค่ะ คัน FC เพิ่นมีโชคมีลาภนำเนาะค่ะ
จ้ะ
น้องแต้วสิเดินทางไปเนาะค่ะ สิเดินทางไปกราบไหว้แม่ฮันนี่ของเฮาค่ะ
ครับ สุดท้ายน้องแต้วนะ มีอะไรจะฝาก FC ไหมครับ จบแล้วครับ คลิปนี้เดี๋ยวปล่อยไม่ทันนะครับเนาะ ปล่อยเร็วที่สุดจ้ะ
สุดท้ายนี้เนาะค่ะ แต้วก็ขอภาวนาให้ FC ทุกท่านเนาะค่ะ ที่รับชมอยู่ตอนนี้ ช่องพี่ขุนทรัพย์พญานาคเนาะค่ะ ฝากช่องพี่ขุนทรัพย์พญานาค แล้วก็พี่ช่องมณีแชนแนลเนาะค่ะ แล้วก็ช่องบ่าวศักดิ์เนาะค่ะ แล้วก็อีกหลายๆ ช่องที่อยู่นำพี่ขุนทรัพย์พญานาคเนาะ
ไทยบ้านทีวีจ้ะ
อาจจะไล่บ่เบิด
จ้ะ เยอะครับ อ๋อ โอเคครับ
จ้ะ ก็ขอให้ภาวนาเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อ แต่คันมีโชคมีลาภอีหลี แต้วขอเน้นย้ำเนาะค่ะ คันมีโชคมีลาภศาลแม่ฮันนี่ของเฮาเนาะค่ะ อย่าลืมมาร่วมเป็นสะพานบุญนำกันเนาะค่ะ เดี๋ยวน้องแต้วจะเดินทางไปค่ะ
ครับ ถ้าเลขเข้าเดินทางไป FC ก็จะไปด้วยกันเนาะ ไปร่วมกันด้วยกันนะครับ อาจจะไปขอโชคต่องวดอีกได้เนาะ
ค่ะ
รอลุ้นงวดนี้นะครับ สาธุ สาธุ ก็ขอบคุณน้องแต้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับผม ลำลากันไปนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม